ห้ามพลาด วิธีซักชุดกีฬาอย่างถูกต้องเพื่อการใช้งานที่ยาวนาน ด้วยชุดกีฬาเป็นอีกอุปกรณ์สำคัญที่ใช้ในการเล่นกีฬาออกกำลังกาย ดังนั้นการดูแลรักษาให้ถูกวิธี โดยเฉพาะการซักจึงเป็นเรื่องห้ามมองข้ามเด็ดขาด แม้เป็นชุดกีฬาราคาถูก ชุดกีฬาผู้หญิง ชุดกีฬาผู้ชาย ก็ต้องใส่ใจรายละเอียดเหล่านี้ให้ครบถ้วน เพื่อจะได้ใช้กันไปได้ยาวนาน ไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่บ่อยๆ รวมถึงยังเป็นวิธีเพื่อคุณจะได้ใส่ชุดเก่งไปอีกนานๆ ซักชุดกีฬาแบบไหนคือวิธีที่ถูกต้อง ใช้มือซักดีกว่าเครื่อง ด้วยลักษณะของชุดกีฬาที่มีเนื้อผ้าความยืดหยุ่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว การใช้เครื่องซักผ้าในการทำความสะอาดจะยิ่งทำให้เกิดความย้วยของเนื้อผ้ามากขึ้นกว่าเดิม จากแรงที่เครื่องตีหมุน รวมถึงยังไปพันกับเสื้อผ้าตัวอื่นๆ โอกาสที่จะใส่แล้วยืดไว้ไม่ได้สมดุล จนต้องเปลี่ยนชุดใหม่มีสูงมาก จึงแนะนำว่าควรซักมือโดยการขยี้เบาๆจะดีที่สุด ใช้น้ำธรรมดาในการซัก หากสังเกตดีๆ ชุดกีฬามักจะทำจากเนื้อผ้าสแปนเด็กซ์ ผ้าไนลอน หรือผ้านาโนเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งในเนื้อผ้าหลายๆชนิดที่นำมาผลิตเป็นชุดกีฬาจะมีส่วนผสมของโพลีเอสเตอร์อยู่ด้วย ดังนั้นการซักในน้ำอุ่นจะทำให้เกิดความยืดย้วยง่ายกว่า แนะนำให้ซักด้วยน้ำธรรมดาทั่วไป แม้ซักด้วยมือก็ไม่ควรนำไปปั่นแห้ง หลายคนโดยเฉพาะคนอาศัยในคอนโด หรือบ้านพื้นที่น้อยๆ ไม่ค่อยมีเวลาในการนำผ้าไปตากแดด มักนิยมนำผ้าไปปั่นแห้ง แต่สำหรับชุดกีฬาไม่แนะนำอย่างยิ่ง เพราะการปั่นแห้งจะทำให้เนื้อผ้า รอยเย็บ รวมถึงลายสกรีนเสื้อหลุดออกมาง่ายดาย ส่งผลให้ชุดเสียหาย สวมใส่แล้วไม่ได้ทรงแบบเดิมๆที่เคยใส่นั่นเอง บางคนเห็นว่าชุดกีฬามักมีเหงื่อ คราบสกปรก และกลิ่นไม่พึงประสงค์ จึงอยากทำให้สะอาดด้วยน้ำยาฟอกขาว หรือน้ำยาปรับผ้านุ่ม แต่ถ้ามองให้ลึกจริงๆ น้ำยาพวกนี้จะทำให้เส้นด้ายและเนื้อผ้าชุดกีฬาเกิดความเสียหายเร็วขึ้นจริงๆ แค่ใช้ผงซักฟอกทำให้ชุดสะอาด หอม สามารถใส่ในครั้งถัดไปได้แล้ว อย่าทิ้งไว้ข้ามวัน เข้าใจดีว่าบางคนเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายมาเหนื่อยๆ ก็อยากพัก แต่ไม่ควรทิ้งชุดกีฬาที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อแบบข้ามวัน เนื่องจากเชื้อโรคและแบคทีเรียจะก่อตัวและเกิดการสะสมฝังลึกลงไปเนื้อผ้า คราวนี้เวลาสวมใส่พอเหงื่อออกนิดเดียว ก็เกิดกลิ่นอับ แถมทำความสะอาดยากอีกด้วย เมื่อรู้วิธีแบบนี้แล้ว ทุกๆ ครั้งเมื่อต้องซักชุดกีฬาก็อย่าลืมนำไปใช้กันด้วยนะครับ แม้เป็นชุดกีฬาราคาถูก แต่อุตส่าห์ลงทุนซื้อมาแล้ว ก็ควรใช้ให้คุ้มค่าดีกว่านะครับ คลิปหน้าทางร้านจะนำเสนอคลิปวิดีโอเนื้อหาสาระดีๆมาฝากกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ